มาก
เราอดไม่เป็นไร
อืม
เฮาบ่มีเงินใส่บ่เป็นหยังแต่ว่าลูกเราต้องมีพี่
แม่น
ลูกถูกจับอยู่เมกาอ้าย
อ๋อ
ตำรวจ immigration จับผมขึ้นรถล็อกโตเลยครับล็อก
อืม สวัสดีทักทายอย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีอีกเทียนึงครับไอ้สวัสดีอีกเทียนึงครับสวัสดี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 ครับ
<laughs> มื้อนั้นครับผมลงเพจไปว่าลุงโทนี่จะมาหานะครับคนกดไลค์แสนกว่าและ FC ลุงโทนี่นะครับเยอะแยะมากมายนะฮะ
ขอบคุณหลายๆครับแสนกว่านะครับแสนกว่าครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> นะครับวันนี้นะครับก็ได้เพิ่งเจอตัวจริงนะครับผมนะครับ ชื่นชมลุงโทนี่ในงานศิลป์นะครับศิลปะที่เรียกว่าการถ่ายทอดคำพูดคำจาบางครั้งยอมรับว่าอาจจะไม่สุภาพนะครับแต่ถ้ามองในเชิงลึกมันก็คือเสียงหัวเราะ รอยยิ้มมุกต่างๆแก๊กต่างๆที่ถ่ายทอดออกมานะครับก็
ครับ
และที่สำคัญนะครับเขาเป็นคนสู่ชีวิตผมศึกษา ติดตามประวัติชีวิตนะครับและล่าสุดทำฟาร์มงัวเนาะ
เห็ดฟาร์มงัวครับทำฟาร์มวัวอยู่เพชรบูรณ์ครับ
อยู่อำเภอไหนครับ
อยู่อำเภอเมืองครับทางขึ้นเขาค้อละครับ
ทางขึ้นเขาค้อเนาะ
ครับ
อ๋ออยู่อำเภอเมืองทางขึ้นเขาค้อไอ้งัวหลายตัวบ่ตอนนี้
ครับ ตอนนี้เพิ่งขายออกไป200ครับเหลืออยู่ประมาณ140ครับ
140ตัวบ่ธรรมดา
ประมาณ 140กับควายดอนอีกประมาณ30ตัวเนี่ยครับ27ตัวครับควายดอนอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ 27ตัวนะครับ
มีแต่ควายเผือกอย่างเดียวเลยครับผม
โอ้สุดยอดเลยครับ ทำฟาร์มขนาดนี้วิธีการคิดวิธีการบริหารวิธีการวางแผนถือว่าไม่ธรรมดาหรอกครับ
ครับ
ขอบกับชายผู้นี้ที่หลายๆคนยังมองภาพ character ว่าหยาบคายแต่จริงๆหากมองในงานศิลปะในการถ่ายทอดเขามีแต่รอยยิ้มเมื่อคืนผมนอนดูคลิปเก่าๆนะครับที่เขาแพร่ภาพสดนะครับ หัวสั่นตาย นะครับแต่มาวันนี้
มัน เป็นงานไหมครับมันเป็นงานกับแบบว่า โดยมากแล้วเนาะเราก็สร้าง character แบบนี้ทีนี้บางคนก็ไม่ชอบครับพี่
อ่า
บางคนก็บ่มักโอ้ฮั่นสิเบิ่งอันนี้กูไปเบิ่งหมาสีกันดีกว่าหังเทียเขาเจ้าวางสิก็บ่เป็นหยังครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็มีคนฮักก็มีคนซังก็มี
อ่า ธรรมดาของโลกมนุษย์
ครับผมแต่ว่า ตัวจริงแล้วเฮาก็บ่ได้แบบว่าสิไปเกี่ยวกาดอยู่ตลอดเวลา
แม่นะ
ครับก็เป็นงานล่ะครับนะฮะเป็นงานครับอ้าย
วันนี้ตัวจริงน่ารักมากครับคนละเรื่องเลยครับบัดมาเจอจอนนี่นี่นิ่งเลยครับตอนนี้รู้สึกนิ่งมาก
ย่านถูกจับครับเฮ็ดหยังก็บ่ได้ครับ ย้อนย่านถูกจับครับ
นะครับช่อง YouTube ตอนนี้ชื่อช่องเพื่อ
ช่อง NAHEE Channel ครับ NAHEE NAHEE Channel ครับ
นะครับผมก็กดติดตาม ดูคลิปอะไรอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าครั้งหนึ่งเคยไปทำมาหากินอยู่ต่างประเทศบ่
แมนครับไป
เดี๋ยวถามก่อนพื้นฐานเป็นคนจังหวัด
เป็นคนละเอ็ดครับ
อ๋อเป็นคนร้อยเอ็ดอีสานมาเนาะอำเภอ
เป็นคนละเอ็ดเป็นคนละเอ็ดอำเภอเมยวดี
เมยวดี
อำเภอเมยวดีครับนี่แหละออกไปทางหนองพอกนี่แหละครับ
อ่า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 
อำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดครับบ้านพ่อบ้านแม่ก็อยู่นี่อยู่นี่เมดนะครับ
อ่า อ่า และ
ก็
เคยไปทำมาหากินต่างประเทศ
ไปอยู่กรุงเทพ ประมาณ20กว่าปี
อ่า
บาดที่นี่มันก็บ่ไหวลูกเต้าก็
อ่า
3คน
อ่า
ก็เลย แย่ครับก็เลยไปอยู่เมกา
อ๋อไปอยู่อเมริกา
ไปอยู่อเมริกาไปอยู่อเมริกาประมาณเกือบ2 ปีไอ้
อ่า
ไปอยู่อเมริกาประมาณเกือบ2 ปีครับไปหากินอยู่พุ่นละแนว มัน อยู่บ้านเฮามันหายากมันก็
อ่า
หาได้อยู่แต่ว่ามันหังได้บ่พอซบพอปาก
อ่า
นะฮะมันลูกหลายนะฮะแต่ทุกอย่างเฮ็ดกับเพื่อครอบครัวเพื่อลูก
อืม อ่า
ให้คนด่า คนคอมเมนต์ด่าคนอีหยังกะสร้างครับ
อ่าเพื่อครอบเฮาเพื่อหากินเพื่อครอบครัวเฮาเนาะอ่า
กะด่าไปก็บ่เป็นหยังเพราะว่า ขอแค่ว่าให้ครอบครัวเฮามีความสุขลูกได้เรียนหนังสือครับอ้าย
อืม อ่า โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับพื้นฐานเบื้องหลังของชีวิตชายผู้นี้ที่ในโลกโซเชียลสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะแต่ก็ถูกสะท้อนกลับมาถูกคนด่าคนอะไรเยอะแยะเกรียนเยอะแยะมากมายแต่พื้นฐานเขาเป็นคนสู้ชีวิตไปอยู่อเมริกาเป็นไงชีวิตชั่ว
ครับ ครับ ไปอยู่อเมริกาไปมือแรกเลยอ้าย
อ่า
ไป แต่ก่อนนี่เฮ็ดร้านตำบักหุ่งอยู่กรุงเทพบัดนี้อัน
อ่า
เป็นร้านเดียวที่ ดังที่สุดคืออันเอาผู้ชายมาถอดเสื้อ
อ่า อ่า
นายแบบมาเสิร์ฟอยู่สวนจตุจักรนั่น
อ่าอ่า
โทรทัศน์มันก็มาถ่ายช่องทุกช่องครับ
อ่า
จันทร์ฮอดศุกร์ออกโทรทัศน์
อ่า
เสาร์อาทิตย์ขายของเสาร์อาทิตย์2
อ่า
มื้อแล้วบัดนี้ไปลงทุนอยู่พัทยาครับ
อ่า
เมื่อไป4 ล้านเจ๊งเขาโกง
อืม อ่า
ก็เลยเฮ็ดจังได๋หาเงินอยู่จตุจักรได้มื้อละเป็นแสนนะครับบางอาทิตย์นะครับบางอาทิตย์ก็30,000
อ่า ครับ
40,000แล้วแต่มื้อใดฝนตกฝนลง
อ่า อ่า
ไปบ่ได้เว้ยก็เลยเอาโปรไฟล์เจ้าของที่ออกโทรทัศน์นั่นแหละครับ
อ่า
ไปขอวีซ่าอเมริกาวีซ่าอเมริกาเป็นวีซ่าที่ขอยากมากนะครับ
อืม อ่า
ไม่ใช่ว่าคุณมีเงินแล้วคุณจะไปขอวีซ่าอเมริกาได้
อ่า
ผมก็เลยเห็นเอาวีซ่าเอาเอกสารเงินไปขอวีซ่าอเมริกา ขอวีซ่าอเมริกามือไปขอกับ สิเฮ็ดวีซ่าก็บ่มีเงินครับ
อืม
ผมก็เลยประกาศการทำงานทุกอย่างต้องมีการวางแผนครับอ้าย
อืมอืมเดี๋ยวนะครับขอแทรกนิดนึงครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ได้ประโยชน์มากเป็นเรื่องราวของการต่อสู้ชีวิต
ครับ
เรื่องราวของการเส้นทางชีวิตของชายผู้นี้นะฮะกับอีกมุมมองสะท้อนย้อนกลับมาหลายๆคนอาจจะเห็นในคลิปเขาที่มีแต่ดราม่าเกรียนกันนะครับแต่วันนี้มาเจอกับจอนนี่มือปราบนะครับ
ครับ ครับ
มาให้ความรู้พูดต่อหลังจากขอวีซ่า
คือ
ขอยากแล้วเนาะ
ขอยากครับระบัดก่อนที่ขอเนี่ยเฮากับประกาศครับไปเข้ากลุ่มต่างๆของอเมริกา
อืม อืม
ผม โทนี่ส้มตำถาดอาบซับยังสิเฮากับส่งโปรไฟล์เอาเข้าไปที่เฮาออกรายการโทรทัศน์นะครับ
อ่า
ส่งเข้าไปแล้วไปโพสต์อยู่ในกลุ่ม
อ่า
กับมีติดต่อมาประมาณ30กว่าคนครับอยากได้เฮาไปอยู่อเมริกา
ครับ อ่า
มีอยู่คนคนหนึ่งครับเข้าเจ้ากะ เดี๋ยวพี่จัดการเรื่อง ค่าใช้จ่ายให้ว่าซั่น
อ่า
โอ้ยเข้าทางละบาน
อ่า
เข้าทางแล้วบัดนี้กะ แล้วก็โอนเงินมาให้เฮ็ดวีซ่าให้คนบ่ฮู้จักกัน
อ่า
แต่เขาโอนเงินให้ผมร่วม 300,000 บาท
อืม
ให้ผมเดินเอกสารเดินเรื่องต่างๆนะครับ
อ่า
จนสุดท้ายไปยื่นวีซ่าอเมริกาวีซ่าผ่านครับอ้าย
อืม
โอ้ยว่ามันคักก็ถือเลขรางวัลที่หนึ่งครับเพราะว่าอีหยัง
อ่า อ่า
ลูกกูรอดแล้ว
อ๋อ
คิดอย่างก่อนเลยครับอ้ายคิดสิ่งแรกเลยครอบครัวกูรอดแล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่า
ลูกกูรอดแล้ว
อืม
วีซ่าออกปุ๊บผมจองตั๋วเครื่องบินครับภายในอาทิตย์นั้นเลยครับ
อืม อ่า
เงินทุกบาททุกสตางค์เอามา ยืมเขาเจ้ามาจากเมืองนอกครับคือเขามา support เฮาจ่ายค่าเทอมลูกจ่ายอันนั้นจ่ายอันนี้ คือเคลียร์ปัญหาที่มันพอเคลียร์ได้ก่อน
อืม
ค่อยหนีไป
อืม
เมกา ก็เลยไปอยู่เมกาครับไปอยู่เมกา ไปลงที่นิวยอร์กครับ JFK สนามบิน JFK ครับเหลือเงินอยู่15 บาท
อืม
เขาเจ้าขับรถมาหับจากอีกเมืองเมืองหนึ่งก็ไปมื้อนั้นหิมะตก แห้งครับอยู่เมกาบัดนี้ ไปอยู่หันครับได้มือแรกไปได้วันละ70เหรียญก็คูณสักประมาณ30 31 7 3 ประมาณ
อืม
2,000 กว่าบาท
อืม
กะเฮ็ดได้บ่โดนกะคือเฮาไปนี่คือเฮาไปหาเงินผู้ใดให้เฮาหลาย
อืม อ่า
เฮาก็ไป
อ่า
บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยเขาซอยแล้วโน่นนี่นั่น
อืม
เป็นหยังขึ้นหนีจากเขา
อืม
แต่ผมปฏิญาณเจ้าของครับอายว่า
อืม
พี่ผมไปแล้วผมจะใช้หนี้พี่ให้หมดนะ
อืม
และถ้าโอกาสที่มันมีผมพอจะช่วยเหลือพี่ได้
อืม
ผมพร้อม
อืม
จนณมือนี้ครับอายผมมาเฮ็ดเป็นลุงโทนี่ฟาร์มเนี่ยเป็นลุงโทนี่เนี่ย
อืม อืม
เพิ่นอยู่เมกาเพิ่นก็มาขอเพิงผม
อืม
ผมก็บอกว่าคุณคือผู้มีพระคุณ
สุดยอดเลยสุดยอดเลยเออ
ครับ คุณคือผู้มีพระคุณแล้วโทรมาโทนี่
อืม
พอดี เราอยู่เมืองนอกเนาะเราอยู่เมืองนอกแล้วกันเราเปิดร้านอยู่เมืองไทยพอดีที่ร้านตังไม่พอโทนี่โอนให้พี่หน่อยนะ
อ่า
20,000 โอนให้พี่หน่อยนะ 30,000 ผมบ่เคยถามครับว่าเอาไปเฮ็ดอิหยัง
อืม อืม อ่า
เพราะบุคคลคนนี้เคยช่วยเหลือเรา
โอ้สุดยอดเลย
สิขึ้นบ่ขึ้นบ่ว่าแต่ว่าบ่ได้หมายถึงว่าคนอื่นๆสิยืมได้แต่สำหรับคนอื่นๆผมบ่ให้ยืมได้
สุดยอด อ่า อ่า อ่าเข้าใจ
ผมบ่ให้ยืมครับผมให้ยืมเฉพาะคนที่มีพระคุณกับผม
อ่า ถูกต้องอืม
แล้วบัดนี้ล่ะผมก็คิดว่าเราให้ไปแค่นี้
อืม
เราไม่จนหรอก
แมน
ผมก็คิดแบบนี้กลับไปอยู่อเมริกาประมาณเกือบ2 ปีไอ้
อ่า มีเงินกลับมาบ่
ที่เฮ็ดเวียกอยู่หันเฮ็ดงานอยู่หันเนี่ยส่งเงินกลับบ้านทุก2 อาทิตย์
อ่า
ทุก2 อาทิตย์ทุก 2 อาทิตย์
อ๋อส่งเงินกลับบ้านเนาะอ่า
ส่งกลับเวสเทิร์นยูเนียนกลับมาให้เพราะว่าอีหยังหนีอยู่กรุงเทพหนีอยู่เมืองไทยมันหลาย
อ่า อ่า อ่า
ส่งมาให้เมีย
อ่า
ส่งมาให้เมียส่งมาให้เมียทุก2 อาทิตย์ส่งต้องส่งต้องส่งต้องส่ง
อืม
เดือนหนึ่ง ที่ย้ายไปอยู่จนมาได้ค่าแรงมือละ160เหรียญ
อืม
วันละ160เหรียญก็คูณ31บาทไทยนะครับ
อ่ามันก็บ่แม่นน้อยๆ
กับบ่หน่อยครับบาทนี้ก็ส่งมาส่งมาบ่เคยมีเงินเก็บครับเพราะอีหยังเพราะว่าลูกเต้ามันต้องกินต้องใส่
อืม อ่า เฮาแม่นเฮา เฮาส่งมา
เราอดไม่เป็นไร
อืม
เฮาบ่มีเงินใส่บ่เป็นหยังแต่ว่าลูกเราต้องมีพี่
อ่า แม่น
ลูกเราต้องกินต้องใช้ต้องเรียนหนังสือทุกอย่างผมส่งให้บ้านเฮาเหมือน
ครับ อืม
ถูกจับอยู่เมกาอ้าย
อ๋อ
ย้ายหม่องสิเฮ็ดงานสมมุติว่าคือจังผมอยู่อุบล
อ่า
ผมเฮ็ดงานอยู่อุบลแล้วผมสิย้ายมาอยู่กับอ้ายจังซี่
อ่า
ระหว่างทางมาเปลี่ยนรถ
อ่า อ๋อ
นั่งรถประจำทางเปลี่ยนรถเพื่อที่จะเข้ามา ตำรวจ immigration นะฮะ immigration พวกตรวจคนเข้าเมืองพวกเนี้ยนะครับมันก็มาขอเบิ่งพาสปอร์ตมาเบิ่งพาสปอร์ตเพราะหูว่าพาสปอร์ตเฮาน่ะมัน
อ่า
Overstay เพราะว่าผมขอวีซ่าไปวีซ่านักท่องเที่ยวครับ เป็นวีซ่านักท่องเที่ยวได้6 เดือน ถ้าเกิน 6 เดือนไปถ้าคุณอยู่เกินก็คือคุณต้องโดนจับและส่งกลับเมืองไทย มันมาตรวจปุ๊บเบิงซือดู ID ดูอะไรปุ๊บ overstay มันก็คุยกันด้วยจับผมขึ้นรถล็อกโตเลยครับล็อกขึ้นรถ ล็อกขึ้นรถแล้วก็ ขี่เขามันเป็นคือจังเกตเห่าไหมครับขี่เขาไปปุ๊บปิดหน้าทางลงตึ๊บ จักอยู่ใส่หาบ่พอแล้ว เฮ็ดจังไดบัดที่นี่ กูสิอยู่จังไดกูสิกินจังไดลูกเต้ากูสิอยู่คิดอย่างเดียวคือลูกเต้า ลูกเต้าอยู่จังได ปุ๊บ เฮ็ดหยังบ่ออกเฮ็ดหยังบ่ได้ครับเพราะว่าอีหยังมันถูกจับแล้วติดต่อโลกภายนอกไม่ได้ ก็ต้องยอมรับสภาพตรงนั้นไป ยอมรับสภาพตรงนั้นผมติดอยู่อเมริกาครับมันเป็นเหมือนกับมันไม่ใช่เหมือนคุกบ้านเราคุกบ้านเขาเหมือนอพาร์ตเมนต์มีคนทำความสะอาดห้องน้ำมีคนเช็ดกระจกมีคนซักผ้าถึงเวลาไปกินข้าวกินข้าวเสร็จเข้าห้องเหมือนอพาร์ตเมนต์นะอพาร์ตเมนต์สะอาดสะอาดเนี่ยครับนะฮะ มันเหมือนกับว่าสถานที่กักกันเพื่อที่จะรอตัวส่งกลับ ผมอยู่หันประมาณเกือบ2 เดือนครับ
โอ้
อยู่ในหัน
2 เดือน
2 เดือนครับ
โอ้เงินก็บ่ได้ส่งกลับบ้าน
บ่ได้ส่งกลับบ้านครับแต่โชคดีนะครับคนไทยที่อเมริกาบางส่วนมากเลยครับจะช่วยเหลือ เพราะว่าอีหยังด้วยความที่เป็นโทนี่ส้มตำถาดอาบซับตอนนั้น พอผมส่งข่าวออกตอนที่ถูกจับแรกๆโทรบอกว่าผมถูกจับตรงนี้ คนไทยซอยผมประมาณ 60,000 บาทเป็น 60,000 บาทไทย โอนไปให้เมียผม โอนไปให้เมียผมหลักหลังจากนั้นก็คือขาดการติดต่อเลยเพราะว่ามันติดเข้าคุกไปแล้ว เขายึดทุกอย่างไว้หมดเลย แล้วก็ มา เขาสิให้ password การโทรศัพท์ตู้อยู่ตรงนั้นโทรหาบุคคลภายนอกหล่าล่องคือเบิงครับว่าบุคคลภายนอกเนี่ยเบอร์โทรศัพท์อยู่เมกาไผสิไปจำได้ ผมก็ต้องใส่วิธีการแบบว่า ให้คนภายในสมมติว่า มีหมู่อยู่คนหนึ่งล่ะหมู่คนเนี่ย มีญาติมาเยี่ยม มีญาติมาเยี่ยม ให้ออกไป ข้างนอกแล้วก็ไป search ข้อมูลร้านเนี้ยชื่อร้านเนี้ยมีเบอร์โทรอะไร มารอบหน้า ค่อยขอเบอร์แล้วค่อยโทรได้ครับ
โอ้ลำบากแฮง
ลำบากครับลำบากแบบว่ามันติดต่ออหย่างบ่ได้คือไผสิไปจำเบอร์โทรหมู่ได้คือจังหมู่เฮาจังซี่ก็เมมแค่เบอร์ครับเมมแค่เบอร์ไผสิมาจำชื่อเบอร์โทรไผได้มันจำบ่ได้ครับ ก็คือแบบว่า คุณมาวันนี้แล้วก็ช่วยไปดู เบอร์โทรร้านนี้ให้หน่อยนะครับนะฮะ ช่วยไปดูเบอร์โทรร้านนี้ให้หน่อยถ้ามารอบหน้าผมขอเบอร์หน่อยเข้าเจ้าก็มาเยี่ยมญาติเข้าเจ้าพอมาเยี่ยมญาติเข้าเจ้าแล้วเฮาก็เอาเบอร์โทรนั่นแหละค่อยได้โทร บาทที่นี่กันเลยไปติดต่อเจ้าของร้านเก่าเพิ่นก็มาเยี่ยมมาหาเฮาหลังจากนั้นก็เลยแบบ ซวงขึ้นมาหน่อยนึงพอซวงขึ้นมาหน่อยนึงก็ติดต่อแบบ เมียได้ติดต่อครอบครัวได้คือตอนนั้นน่ะเมียคิดว่าเฮาบ่ติดต่อครอบครัวเฮาบ่อีหยังเพราะว่ามันขาดการติดต่อไปเลยไอ้อยู่เมืองอยู่ประเทศนอกเนี่ย เขาก็คิดว่ามึงบ่ส่งเงินแล้วมึงบ่อีหยังแล้วมึงบ่ดูแลลูกแล้วแม่นบ่แต่เขาบ่ฮู้ว่าเฮาถูกจับ นั่นแหละครับ ก็เป็นช่วงที่เป็นบทเรียนครั้งหนึ่งในชีวิตครับแล้วก็ พ่อ ถูกส่งโตกลับเมืองไทย
อ่า
คุมผมมา เขาให้สายการบินคุมเรานะจากอเมริกามาเปลี่ยนเครื่อง
อ่า
LA จาก LA มาเปลี่ยนเครื่องที่ เกาหลีเกาหลีก็ยังคุมตัวอยู่
อ่า อ่า
มาลงเมืองไทยก็ยังคุมตัวอยู่เข้าไปตม.เมืองไทยเพื่อที่จะไปเซ็นเอกสารโน่นนี่นั่น
อืม อืม
คอยยางออกมา
อืม
อาคารผู้โดยสารใด
อืม
ตอนนั้นคือซวงเลยครับ
ถึงแผ่นดินแม่แทบจะก้มกราบแผ่นดินอ่า
ถึงแผ่นดินเฮาแล้ว ครับ บ้านนี้กับ เคว้งได้อ้ายแต่ว่าก่อนสิไปน่ะ
แม่นบ่
ไปบอกพ่อ ตอนก่อนสิไปอเมริกาน่ะบอกเขาพ่อว่า พ่อก็เจ็บออดแอด
อืม
พ่อเจ็บออดแอดก่อนสิไปน่ะพ่อ เจ้าอย่าฟ้าวตายเด้อ
อ่า
คันเจ้าตายข่อยมาบ่ได้เด้
อืม
คือจังเป็นลางสังหรณ์แม่อ้าย
อ่า
ให้ตำรวจจับผมแล้วก็มาเบิงพอซะ
อืม
พอป่วยหนักบาดที่นี่ผมกลับมาปุ๊บพอป่วยหนักเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อ่า
ผมอยู่กับพ่อได้ประมาณเดือนครึ่งครับกลับมาได้เดือนครึ่งพ่อก็เสีย
อ่า อ๋อ
ก็ได้มาเผาพ่อมาเผาศพได้บวชจูงเพิ่น
อ่า อ่า
แล้วบัดนี้ก็ยังแต่แม่ผู้เดียว
อ่า
เคว้งครับระยะช่วงเวลานั้นคือเคว้งไปต่อแมงกีซ้อนครับไปต่อแมงกีซ้อนอยู่หน้าว่าสิบ่ไปแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ว่าสิบ่เข้ากรุงเทพแล้ว
อ่า
ไปต่อแมงกีซ้อนอยู่หน้าก็ได้อยู่มือละ1,000 กว่าบาท 2,000 กูสิอยู่จังสี่บ่ลูกกู3
อ่า
คน
อ่า
กูสิไปสู่ใหม่กันนะ
อ่า
ก็เข้ากรุงเทพครับ
อ่า
ไปขายอุปกรณ์นะเฮ็ดยาสูบนี่นะครับ
อ่า
ก็เริ่มมาเป็นลุงโทนี่ครับบาทที่นี่
เริ่มกลับมาลุงโทนี่จากอ่า
คือจังหาเงินง่ายบาทนี่
อ่า
ที่แรกก็ไล่ธรรมดา
อ่า
ไล่ธรรมดานี่แหละครับ
อ่า
ไล่ธรรมดาก็ขายได้อยู่มือละ4-5 ชุด
อ่า
บาทที่นี่พอไล่ไปไอ้
อ่า
มันมีคนคอมเมนต์เข้ามาเขารณรงค์ให้มึงเลิกสูบบุหรี่เขารณรงค์ให้เลิกสูบบุหรี่มึงยังมาขาย
อ่า อ่า
ชักชวนเยาวชนให้สูบอหย่างสิไหมครับเท่ากับศูนย์
อ่า อ่า
ลองคิดดูครับถ้าเกิดคุณมีสินค้าอยู่ชิ้นหนึ่ง
อ่า
แล้วสินค้าชิ้นนั้นคุณกำลังขาย
อ่า
แล้วถ้ามีคนมาด่าสินค้าของคุณคุณจะมีความรู้สึกยังไง
อืม
ผมก็ด่ากลับขึ้นเลยครับ
อ่ามันก็เลยกลายเป็น character เขามาตั้งแต่ตอนนั้น
มึงบ่มักมึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องมาดู
อ่า อ่า
กูไม่ได้อะไรกูมึงขึ้นตอนนั้นโกรธจริงครับ
อ่า อ่า อ่า
ตอนนั้นโกรธจริงแต่พอเริ่มโกรธจริงเนี่ย
อ่า อืม
คนจากที่มาดูอยู่300 400คนเพิ่มมาเป็น
อ่า
4,000 5,000
อ่า
มันก็เลยมาเป็นการบ้านให้เรา
อ่า
เอ๊ะทำไมคนดูเยอะแล้วของเราขายได้มากขึ้น
อ่า
มาจับทางอ๋อมึงชอบแบบนี้ชอบแบบนี้นะ
อ่า อ่า อ่า
โอเคต่อไปไม่โกรธแล้วครับ
อ่า
อ่านคอมเมนต์แต่เลือกอ่านคอมเมนต์ที่มันจะต่อยอดได้
ฮ่า ฮ่าฮ่า
สนุกสนานต่อยอดได้ไอ้
สนุกสนาน อ่า
ทำไมลุงแป้งติดหัวลุงเหรอ
อ่า อ่าอ่า
เฮาด่าต่อได้
อ่า
ด่าไม่ได้ด่าแบบโกรธแค้นละทีนี้เป็นด่าสนุกสนานเกรียนๆละ
อ่า สนานอ่า
เราจะด่าแบบ คือด่าสนุกสนานแต่บางคนเนาะเขาก็คือ เขาไม่ได้แบบบาง ไม่ใช่คือไม่อยากว่านะครับสำหรับพวกโลกสวยหรืออะไรไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นคือบางคนคนไม่ชอบอ่ะการไม่ชอบคำรุนแรงไม่ชอบอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ชอบ
อ่า อ่า
แต่ว่า คือเราต้องทำครับ
อ่า
เพราะว่าความอยู่รอด
ถูกต้องนะครับ
นะฮะ
หลังจากนั้นนะครับณเวลานี้ก็กลายมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับคนดังของอีกหนึ่งช่องของประเทศไทยนะฮะที่มีคนให้ความติดตามนะครับลุงโทนี่นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ก็มีฟาร์มอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับถ้า FC จอนนี่นะครับมีโอกาสผ่านไปทางเพชรบูรณ์
ไปเที่ยวเขาค้อ
เขาค้อนะครับ
ไปภูทับเบิกนะฮะไปเที่ยว
อนาคตน่าจะเฮ็ดเป็นร้านหรือเฮ็ดเป็นโฮ
แมนครับ
มสเตย์รีสอร์ทแน่ๆ
เป็นโฮมสเตย์ครับแมนครับสิเฮ็ด
เวลาคนจะขึ้นไปเที่ยวเขาค้อมาพักมาลานกลางเต็นท์นะฮะก็ตอนนี้ก็สู้ชีวิตก็มาถึงขณะมีฟาร์มวัวเป็นร้อยๆตัวนะครับเบื้องหลังนะครับของชายผู้สร้างรอยยิ้มและถูกโลกเกลียนโลกดราม่านี่แหละครับคือประวัติตัวตนที่แท้จริงวันนี้เปิดใจกับจอนนี่มือปราบนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณหลายๆเด้อ
มีลานกลางเต็นท์มีอหย่างเสียครับ ครับ ครับผมไอ
ผมก็ติดตามและเป็นกำลังใจพี่โทนี่มาตลอดและขอเป็นกำลังใจเช่นกัน
ครับผมไอ ครับผมไอ
ผมผู้หนึงกับสู้ชีวิตผมเห็นไอ้สู้ชีวิตคือกัน
ขอบคุณหลายๆไอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
กำลังใจเท่านั้นครับสิ่งสำคัญผมฝากอีกหนึ่งอย่างว่า
ครับผม
ก็เข้าใจว่าทุกวันนี้โลกโซเชียลมันสามารถแยกแยะออกได้หรือแยกออกบ่ได้ลุงโทนี่เพิ่นก็อยู่ในส่วนของความเป็นในกรอบของตัวเอง
ครับ ครับ
อยู่ที่ท่านจะเลือกเสพสิ่งที่เป็นสนุกสนานหรือเสพ แบบใดประเภทใดอยู่ที่ท่านเลือกเองเพราะทุกคนเฮามันใหญ่แล้วแยกกันแล้วแต่สำคัญเพิ่นก็สู้ชีวิตครับ
แยกเอาครับแยกเอาครับนะฮะ ครับ
สร้างครอบครัวสร้าง วางแผนการดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีเลยแหละสำหรับผมนะครับงัว100กว่าโต300กว่าโตคนบ่ธรรมดานะครับในวิธีการคิดถึงจะทำได้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับลุงโทนี่กับช่อง
ขอบคุณอายคือกันครับ
NAHEE CHANNEL นะครับของลุงโทนี่ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอทุกท่านที่รับชมพบแต่ความสุขอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับไอ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผม
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
นางก็โซอยู่สม อายบ่ทำเมาเจ้าที่นี้ เมื่อนี้บ่เป็นตาอยู่หัวใจหุ่นหูมันมาหูอาการ บ่อยากบากกับไผ ย่านคนเมาใจเจ็บช้ำบ่จำคำเตือนไผบอกที่เราให้เช็ดที่ได้เสียน้ำตา หากอ้ายหักหมดใจ แล้วทำ